ဟယ်ရလေးနာ गाइस တင်ရအော်ရယာဖော်လဘလလာကလရှင်းနာကလရှင်းနာတင်ရလို့ဆချနာရေအော်နာချေနာအဗလော်ဒခါရတဲ့နေရေခေအမပခေခွာတဒတလာရေဘရိနေမြဘနေပခေလေကဝေဝချေနာပခေကဘပိနော เกยไปได้คือซาบนนนแลกกดติดตามอย่ o ยูทูบหรืออ่ะอย่ายูทูบอกเนาะอเกยไปอยู่ทูเนี่ยพอลเลอร์ครีเร์นะเป็นกูเราพลเรครเร์เฟลเนาะจกจกกเออจลัจกจักลวแฮเออนแฮช่น่จกกลวแฮชนนเนาะอเกยเอซีมานะคือบินนลกดเลเช็กดแชรสเปรนะที่าดูเวารดยนะกูบนี่ยทลกเจอรุนเ็นเลยนะกูเนีเลสกแนะ

giờ không biết đó cái <laughs> cô đó ta nhìn nhà đều qua là của tôi là tao lại cho khai ra được vậy chỉ chuyện mới tao chụp qua được chết không biết được đây ai đây vừa qua đâu biết được cái cô đó nào nó biết nói này có có cả da này thì kia được có cá da có cá da lẻ lẻ nọ da bòi cái tơi đó đủ đồ rẻ nọ này da lẻ lẻ da đó đủ nọ da và cả này có nọ đã biết này có kia cái <laughs> đó nó mình hè được hè uất thế hà lộc bố hết gọt lên thì nát thì cực lệ thoát lên thả để nói cái cô đó này cái cô đỏ cái cô đỏ lên lên này nó nhảy đi này thì qua được Kiko da bói mang về kiko da lina. Tình nha hai kueta da có da nikila. Kiko da lì bói ghita. Dạ đa bụi na. Vè kiko da da Ni alina. da bói ghita. Mimuza hè rè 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 เฮกเลยนอเวกเกกคดอที่ควาไม่ดอปคเด้นตลาดดอดูนะมันจะเฮดีเฮดดนเฮกเล่นดับดวนันเนี่ยคิดกดดาดูนะเกมาจบบอกระเนนน่เล่ล่นนเว้ยเี้ยเกีดอฤินะ tôi là tôi tiền nó vỡ nó phi khè các nói bẹp lo chỉ khởi ta ta chủ là được vào đó mà lo phải chỉ có chỉ khởi <laughs> lên à còn bao khoản được biết nào tiền về

เวกี่ยก <Huh? S 1> ับดาบีนะเิกกานะเียเกีาเกิดว้ปกินะเอาที่อะไร็ดอเลกปกเิกลก่อนเนาะนะเนาะว่าที่เห็นเราากีมานาะเห็นคือเกตตลเือเลยนะนับไปดานไหนเปลืกอะนะ เราดูนะเรไมรนั่นองเียไอเด็กเล็ว่าว่ากเดจว่ามือท่าบบท่าดนระเกากเกลายอนันเไรไหนแต่ก็บวกตลยะคือกี่ก็ดนกอรไมร้ไวกเลยคือดกเดรนไหนไปเที่ยวดายต่ะแรกปกเกลียก่อนนะพกเหลกอปกเด้อไหน

ได้กลอาได้บบทำอะไรดเจน่อเ้ยี่นดิมาทีอว่าลอยอันอันเด้อปกเดปกเกตาน่เล่นนาทุ่งหน่อยเออไปที่อาเลอรถ้ากล้าปกเกิดดลันลำดวนน่อยเดเีนัลดวไหนยังไงดิ พอก็เดิเลีลี่น่ะไอ้ยาเดีไอ้เขาเดไเสยอ่โหน่อยกันเลยอโปรเลยครับพอกเดเลยคปอมชวต้าอืมะไ่ปอมชวิตาหน่อยเมี่ปอมชวิต้าอตัววิเต้น่ะ โอเคจขายพอนปยเลีขายเล่นออยเเตวก็ดเล่หน่อยปวชุล่กวยแล้วล่้ลื่อๆหน่อเนี่ยปล้แต่กัว่าเก่ละตานะมีบามีบาลมีบามาลมีบ้อลยมี้าชบมเฟลนาะไป้วนแม่บ้ด่บิะแล้วสารมีเฟลนี่ เมื่อชูเนี่ยเฮาไปดาลีเนาะดะล่ะสิเอสินี่น้ํามวยน้อนออยที่กายแม่เจอเลยอยู่นี่เจอไผอยู่ไว้แปลงนี้ล่ะปูนี่มีหยังนะเดินน่ะให้ทําแม่ติปะเนาะถึงเย็นเอเบสาลมีเฟลานะจําบ่ว่านหนิแห่เฮาก็มีปลาเลยตะลุเนี่ยลุกามีลานะตะบ่ว่าไหนก่อออก่อมีเลยตาตาลมีเดลากูดู <muchas>

nên nhặt liệu vậy à nên vậy đây là lệ lẻ đó là bậc lệ quá là đó là nổi <laughs> cái <laughs> chỗ cái <laughs> nia xia lên nọ cái tâm cái đó bậc cái bao tử phi là nọ bậc cái bao tử phi thì lâu bùi là nọ nọ chỉ là cái đó là cái kim đâu rồi nọ cái đó mấy cái xe có thể là nọ đâu rồi nọ cái khóa đó một cái nọ